Bangkok Gossip กระซิบ
Bangkok Gossip วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างพระเอกหนุ่มรูปหล่อหมากปริญล่ะที่จะมาอัปเดตเรื่องความรัก
โอ๊ยใจหวิว
และก็งานวิวาห์ที่กำลังจะมาถึง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ
เดี๋ยวกระซิบก็ได้
Bangkok Gossip Gossip กระซิบเมื่อกี้มีใครมากระซิบข้างๆคะเนี่ยสุดหล่อคุณหมากปริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมากค่ะวันนี้พี่ก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์คุณหมากเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปการแต่งงานค่ะที่คุณแบบเพิ่งออกมาเนี่ยนัยยะสำคัญข้างในนี้มันมีอะไรแอบแฝงบ้างคะ
ครับ ครับ ถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ผมก็จะเห็นไปแล้วนะครับว่าในการ์ดก็จะมีรูปสถานที่มีรูปเราสองคนแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเราสองคน
เราสองคนเราสองคน
เราสองคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มา โอเคมาคิมมาคิม
หมากคิมนะคะขอบคุณมากนะคะที่ส่งการ์ดมาให้พี่ก๊อฟแก๊ป
ใช่ เรียนเชิญนะถ้าไปได้ไป
ก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินนะคะที่คุณหมากแนบมานะคะแล้วก็ค่ากินค่าอยู่
โอ้ย
ซึ่งงานจัดกันไปเลยนะคะที่ฉันขอไปเที่ยว
ออกเองจ้าตังหมดแล้วจ้ะตังหมดละตังหมดละ
คุณไปแต่งที่อิตาลีแต่มันก็จะมีการแต่งแบบไทยๆด้วย
ครับ เดือนกันยาเนี่ยจะเป็นที่ต่างประเทศครับแล้วก็ใช่แล้วก็พฤศจิกาครับผมเป็นงานที่ไทยครับแต่จริงๆงานที่ไทยก็จะเป็นแบบเรียกว่างานแถลงข่าวแล้วก็เป็น
เอา
after party มากกว่า
แล้วตอนเช้าจะมีแบบแห่ขันหมากถือต้นกล้วยไหมคะ
เอ่อพิธีไทยก็คงมีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ใช่วันนั้นเดี๋ยวเขาอุบไว้ก่อนเขาอุบไว้ก่อน
อ่า นี่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเจ้าบ่าวเขาจะไปหาเจ้าสาวเขาต้องตะโกนเออ
ต้องแบบโห ต้องโหต้องแห่ขันหมากอะไรอย่างเงี้ย
โห ฮิโอฮิโอ
ต้องทำอย่างนั้นเหรอ
เอวคิมจ่ารักมากไหม
แล้วผมตอบว่าอะไร
รักจ้า
อ๋อรักจ้า
เอ้ยเราเป็นคนถามนี่หว่า
งงมากไหม
ต้องซ้อมไว้ก่อนเอออ่าอันนี้
ผมหิ้วอย่างเดียวแหละ
มาเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าเนาะตอนนี้เนี่ยคุณคิมเนี่ยเขาเล่นกับคุณมาริโอมาโรหมอหลวงดังมากคุณดูหรือเปล่า
มาก โอ้โหติดเลยเรียกว่าติดเลยครับก็ชอบมากแล้วก็ล่าสุดเห็นเขาไปออกงานที่วัด
วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์โอ้โหคนเยอะมากนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับขอแสดงความยินดีกับช่องสามแล้วก็พี่ชูด้วยนะฮะกล้องด้วย
อ่า อ่าแล้วพักโฆษณาสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อคุณใหม่นิดนึงค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เรายังอยู่กับพระเอกเบอร์ต้นมากความสามารถหมากปริญละอาไม่รู้ว่ากอบแก้วจะท้าลมเออแล้วชวนเมาอะไรต่อเอาไปฟังกันครับ
เริ่มเลย
คุณผู้ชมค่ะก๊อฟแก๊ปยังอยู่กับคุณหมากปริญสุภารัตน์นะคะและนี่ก็ก๊อฟแก๊ปรัตนารินสุภารัตน์ค่ะ <laughs> ต้องถามก่อนคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้ลืมลืมอะไรหนักสุดคะ
ลืมบ่อยมากเป็นคนขี้ลืมแต่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญน่ะก็เคยพลาดแบบลืมวันอะไรต่างๆเนี่ยก็เคยมีบ้างเหมือนกัน
ยังไงเซะ
จริงเหรอ
ก็งานเข้าอยู่นะฮะ
เอาแล้ว
ลืมวันเกิดอะไรอย่างงี้ปะ
เรื่องวันเกิดไม่ลืมเขาเรียกว่าอะไร
anniversary
อะไรอย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้จำได้แม่นแล้วครับ
อ่า
เออเรามีเครื่องเตือนละ
หลังๆวันนี้ออกกำลังกายหนักทั้งคู่เลยมีแข่งวิ่งมาราธอนไตรกีฬากันไหมคะ
เราก็เตรียมตัวเราก็จะเริ่มทยอยแบบถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็ได้ได้ไปสถานที่จริงแล้วก็ไปแบบเออไปเก็บภาพอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมก็เตรียมตัวกันไว้
อืม
เต็มคาราเบล
พูดถึงพรีเวดดิ้งคุณหมากเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะคะที่ชอบถ่ายรูปมากคุณถ่ายคุณคิมออกมาสวยไหมเขาบอกสวยไหม
ไม่สวยไม่สวย
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่เห็นได้เหมือนที่คิดไว้เลยอ่ะจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้เขาก็เป็นสไตล์ของเขาไงผมก็มีภาพของผมที่เก็บไว้เป็นสไตล์ของผมอะไรเงี้ย
จริงเหรอ แล้วคุณคิมเนี่ยเขาถ่ายคุณเนี่ยหล่อไหม
ก็เหมือนกันนะก็ถ่ายอะไร
ผลงานต่อจากนี้คุณจะยังมีอยู่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ แน่นอนฮะหลังจากที่เราได้ทำการแต่งงานไปแล้วนะครับผมก็ปีหน้าก็จะกลับมาถ่ายละคร
ทั้งคู่
นะครับทั้งคู่ทั้งคู่จะรับงานปกติแต่ปีนี้ก็ยังรับอยู่ครับก็เรื่อยๆนะแล้วก็ผลงานละครเนี่ยก็จะมีจนกว่าจะได้รักกันเป็นละครเรื่องต่อไปของผมครับรอดูเลยเรื่องนี้สนุกมากๆ
สุดท้าย นะ ยังไงเนี่ยพี่ก๊อฟแก๊ปไม่ได้ไปอิตาลีเดี๋ยวจะขอแสดงความยินดีนึงได้ไหม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแทนน้องเลย
โอ้ยไม่พออ่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
อัมมาคิมเบอรี่
เกินหน้าเกินตา Bangkok Gossip กระซิบ